เอ้ยอ้อมนี่เรามันอยู่ที่ไหนกันอีกแล้วเนี่ยไม่คุ้นเลย
นั่นน่ะดิเขาว่าไม่คุ้นเหมือนกันน่ะ
เฮ้ยมีประตูด้วยหรือมันคือทางออกจากที่นี่กันน่ะ
เฮ้ยพี่เคนมันคือรังแมงมุม เหมือนจะอยู่ใต้ดินกันเลยนะเฮ้ย
โอ้โหนั่นไง
บ๊อบมาแล้วเจ้าของบ้าน
ตัวเป็นๆเลย
เหมือนจะเป็นแมงมุมยักษ์ทารันทูล่าเลยนะ
น่ากลัวอ้อมเฮ้ยขนลุกอ่ะ
ดูดิ มันออกล่าเหยื่อแล้ว โอ้แผ่นดินไหวโอ้โหแสดงว่าตัวหนักมากเลย เวลาเดินเนี่ยพื้นสั่นสะเทือนเลยนะ
ก็มันตัวใหญ่กว่าเราอีกดูสิกินคำเดียวหมดเลยนะเอ้ยเฉียดก้นนิดเดียว
เฮ้ยฉันไม่ใช่เหยื่อของนายนะ ไอ้เจ้ามนุษย์มาแล้วเหรอ ขอกินเลือดหน่อยนะ เฮ้ย ไม่ได้นะ ฉันไม่ใช่พวกมดพวกแมลงนะ จะให้มากินกันง่ายๆได้ยังไงล่ะ บอกได้เลยว่าแบบเนี้ยเราจะต้องเอาชีวิตรอดจากเจ้าแมงมุมยักษ์ทารันทูล่าให้ได้เลยแหละ แต่ว่าต้องไปตามเก็บของไอเทมให้ครบทั้งสิบขวดก่อนนะ
แต่พี่เคนดูท่าว่าเราจะไม่รอดนะ
เฮ้ยมันต้องรอดดี เดี๋ยวเขาจะให้พี่เคนเป็นตัวล่อเหยื่อนะ
อาจีไม่ดีมั้งอ้อมพี่เคนยังไม่อยากกลายเป็นอาหารเช้าของแมงมุม
เออมันจะตามเขามาไหมเนี่ย
เดี๋ยวพี่เคนล่อไว้นะ
อ๋อมันตามเขามาแล้วแย่แล้วพี่เคน
เฮ้ยมันตามพี่เคนมาแล้วอ้อม
มาเลือกเหยื่อแล้วหุ้ยนั่นไงข้างหลังขวดน้ำยา มันคือขวดน้ำยาเลยเหรอแต่ว่าถ้าเกิดเราเก็บมันเนี่ย เราจะสามารถกินมันได้หรือเปล่านะ
เฮ้ยไม่ใช่เวลาจะมาซักผ้านะ
ไม่ ไม่เหมือนขวดน้ำยาซักผ้าเลยนะ เขาบอกว่าต้องเก็บให้ครบสิบขวดด้วยกันเลยนะเนี่ย แล้วก็ไม่รู้ว่าเจ้าขวดน้ำยาตัวเนี้ยมันกระจัดกระจายไปอยู่ห้องไหนกันบ้างอะเนาะแถวนี้ก็ไม่มีนะโอ้โหรังแมงมุมอันเบลอเลยอะ
เฮ้ยอ้อมระวังนะ
แสดงว่าแถวเนี้ยน่าจะมีไข่แมงมุมหรือเปล่าอ่ะ
ตอนนี้แมงมุมไปไหนแล้วไม่รู้
ว้ามันมาที่เขาแล้ว
นั่นแหละที่กำลังจะบอก
แมงมุมยักษ์มาแล้วเขาบอกว่าพิษของแมงมุมทารันทูล่าเนี่ยเขาว่ากันว่าพิษมันร้ายแรงไม่เบาเลยใช่เปล่า
กัดนี่ตัวเย่เลยนะ
ถึงกับตายเลยเหรอ
แต่ถ้าไซส์นี่ตัวใหญ่ขนาดนี้มันไม่ต้องกัดหรอกอ้อมมันกินเลยทั้งตัวเลย
ดีนะเนี่ยที่มันยิงใยแมงมุมไม่ได้ เราเก็บกุญแจสีเหลืองมาได้เนาะ เราต้องหาแม่กุญแจสีเหลืองก่อนไม่รู้ว่าอยู่ประตูไหนอะนะ
หรือมันคือประตูตู้เซฟกันนะอ้อม
น่าจะเป็นอย่างนั้นนั่นแหละวิเจออีกขวดนึงแล้ว ตอนนี้สะสมน้ำยาเนี่ยได้สองขวดแล้วนะ
เกือบจะซักผ้าได้แล้ว
เกือบจะออกได้แล้วล่ะ อีกยาวไกลอีกตั้งแปดขวดน่ะ โอ้ยทางนี้ไม่ใช่อ่ะ มีแต่ทางตันทั้งนั้นเลยอ่ะ ประตูมันยังไม่ปลดล็อกอ่ะ เดี๋ยวเขาไปดูแถวนู้นก่อนนะ รอไว้ก่อนนะ รอไว้ก่อน เดี๋ยวเขาจะขึ้นไปดูข้างบนก่อนนะ แถวนี้มันมีชั้นสองด้วยเหรอ อุ้ยนี่ไงเจอแล้ว นี่ไงพี่เคน ประตูที่มีแม่กุญแจสีเหลือง ในห้องลับนี้มันก็จะมีกุญแจสีแดงให้เราเก็บ อยู่แถวนี้ไม่ปลอดภัย เราจะต้องข้ามไปฝั่งขนู้นฮึบเหือทำไมล่วงอ่ะ รู้สึกว่ามันจะไกลเกินไปไม่มีแผ่นไม้ให้เราอะนะ เดี๋ยวกันต้องไปหาของเพิ่มกัน นี่ไงเจอแล้ว แม่กุญแจสีแดงเขาแรกไขเข้าไปก่อน ได้น้ำยามาอีกขวดหนึ่งแล้วกดปุ่มตรงนี้ดูก่อนดิมันคือปุ่มอีหยังแหวะลองกดไปก่อนละกันตอนนี้เขาจะต้องไปหากุญแจเพิ่มพี่เคนเจอบ้างยังอ่ะน้ำยาน้ำยาเจอบ้างยัง
น้ำยาไม่เจอเจอแต่ซาวน้ำเนี่ย
เอาเด้อพี่เคนอ่ะไม่มีน้ำยาอีกแล้วอ่ะ
ไม่ใช่ขนมจีนนะกำลังหิวเลย
<laughs> ตอนนี้เขาเก็บขวดน้ำยาได้หลายขวดแล้วนะเพราะว่าเขาได้ออกก่อนพี่เคนแน่นอน
เอ้ยรอพี่เคนด้วยดิเราต้องมาด้วยกันก็ต้องไปด้วยกันดิอ้อม
<laughs> ไม่ได้ในแมปนี้เขาบอกว่าเราจะต้องเอาชีวิตรอดเองนะ
ดูท่าจะไม่รอดนะ
เมื่อกี้เขาเก็บกุญแจสีเขียวได้นะเราเก็บกุญแจสีเขียวกับขวดน้ำยาได้เพิ่มนะคะตอนนี้มีอยู่ห้าขวดเรามาครึ่งทางแล้วนะนี่ไงแม่กุญแจสีน้ำเงินแต่ว่าเรายังหาลูกกุญแจสีน้ำเงินไม่ได้นะคะเราต้องเอาไปหาห้องอื่นเนาะ
อยู่ในท้องแมงมุมป่ะ
ไม่ <laughs> ไม่มีแล้วใครจะไปผ่าท้องแมงมุมล่ะ
อ้อมก็แกล้งให้มันกินอ้อมเข้าไปแล้วเข้าไปหาข้างในไง
เออนั่นไงมันกินเพื่อนเราต่อหน้าต่อตาเลยล่ะ
โอ้ยน่ากลัวจังเลย
แล้วไล่ต่อไปจะเป็นเราว่าเปล่าวะทางนี้ต้องไปก่อนแล้วอยู่แถวนี้ไม่ปลอดภัยไปก่อนละกันมันจะตามเรามาหรือเปล่าเนี่ยหวังว่ามันคงจะไม่วาร์ปตามเรามาที่นี่นะเพราะว่าเราให้พี่เคนล่อไว้นะ
แต่ตอนนี้มันอยู่ไหนแล้วก็ไม่รู้เนี่ย
เอ้าจริงดิมันหายไปแล้วเหรอ
หายไปแล้วว่ามันตามกัดคนอื่นอยู่อ่ะ
เอ้ยแล้วมันจะมาที่เขาไหมเนี่ยหุ้ยตอนนี้เราเจอกุญแจสีน้ำเงินแล้วล่ะ
เฮ้ยพี่เคนได้น้ำยาส่งซักฟอกมาสามขวดแล้ว
อันเดยสามขวดเองเหรอเขาเอาตั้งสิบขวดเลยนะเอออ่ะเออเออมันตามมาแล้วแมงมุมแมงมุมมันตามมาแล้วเข้าช่องว่างก่อน
ขอยืมอ้อมได้ป่ะ เฮ้ยระวังนะ ถ้าตายของหายหมดเลยนะ
โอ้ยดีนะเนี่ยว่ากำแพงอ่ะมันมีช่องว่างเล็กๆอ่ะที่แมงมุมอ่ะไม่สามารถจะเข้ามาได้ด้วยนะเฮ้ยแล้วออกไปทีนึกว่าจะกลายเป็นอาหารแมงมุมไปซะแล้วเดี๋ยวนะต้องล่อมันก่อน <laughs> หลอกล่อมันนิดนึงนะ <laughs> ดูดิน่าสงสารแมงมุมอ่ะมันเดินกลับไปกลับมามันคงจะเวียนหัวหน้าดูเนี่ยมันคงจะแค้นแล้วน่าดูที่เราหลอกล่อมันไม่หยุดเนี่ย <laughs> ขนาดเรายังรู้สึกว่าเราอะเวียนหัวแทนมันเลยนะเออเราเลิกเล่นดีกว่าเราได้เวลาที่เราต้องเดินหน้ากันต่อแล้ว
รอดไหมเนี่ยอ้อมตายยัง
ยังไม่โดนเลยเขาบอกว่ามันตามเขาไม่ทันอยู่แล้วเขาทิ้งระยะห่างกันเหมือนกันนะแล้วเส้นอะไรสีดำๆอ่ะ
เฮ้ยพี่เคนก็เห็นมันมีเส้นแบบนี้มันโยงไปตรงห้องสีแดงอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไขห้องสีน้ำเงินก่อนอุ้ยนี่มีประตูวาร์ปออกไปเหรอเดี๋ยวลองวาร์ปออกไปดิเฮ้ยมันมีห้องลับดูดิเหมือนจะมีรังแมงมุมที่เป็นห้องลับอ่ะมีขวดน้ำยาซ่อนอยู่ด้วยแหละตอนนี้เก็บได้หกขวดแล้วนะเดี๋ยวลองวาร์ปออกไปอีกครั้งหนึ่งดิเฮ้ยกลับมาห้อง safe zone ให้เขายังชั่วหน่อยไม่ต้องไปเริ่มต้นตรงกลางๆห้องอะเนาะแต่ว่ารู้สึกว่าน้ำยาเนี่ยมันจะหายากขึ้นนะเพราะว่าเออขวดน้ำยาเนี่ยมันน่าจะอยู่ห้องที่ซับซ้อนมากขึ้นนะนะ
อ๋ออ้อมพี่เคนเข้าใจแล้วเราต้องเข้าไปในสีแดงแล้วไปไขกุญแจมันถึงจะมีปุ่ม
อ๋อเข้าห้องกุญแจสีแดงใช่ปะแล้วมีปุ่มแล้วกดก่อน
ใช่แล้วแต่แล้วอ้อมก็ต้องรีบวิ่งกลับมาที่ห้องที่มีสายไฟเมื่อกี้มาเร็วมาเร็ว
อ๋อห้องที่มีสายไฟเหรออยู่ตรงไหนอ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ไม่รู้ว่าตามสายไฟไปดิ
เดี๋ยวขอนึกความทรงจำก่อนนะอ๋อมันจะต้องตรงไปแล้วก็เลี้ยวนิดนึงนั่นไงเขาเจอแล้วขวดน้ำยา เออเขายังช่วยเนี่ยที่พี่เคนบอกเนี่ยถ้าพี่เคนไม่บอกอ่ะเขาก็คงยังงงตาแตกอยู่นะ
แหมไม่น่าบอกอ้อมเลย
ว้าเออมันมาแล้วเออมันไล่เรามาเฮ้ยอย่าตันทางอย่าตันทาง
อะไรอะไรเอออย่าพามาทางนี้เดียว <laughs> พามาทำไมเนี่ย
เกือบไปแล้วไหมล่ะ
จะพาเพื่อนมันก็ไม่บอก
เขาบอกว่าห้ามตายนะพี่เคนเกมนี้ห้ามตายนะ
ตายแล้วหาของใหม่หมดเลยนะ
ไม่เอาอ่ะขี้เกียจหาใหม่แล้วนะก็ไม่รู้ว่าตายแล้วมันจะเป็นยังไงแต่ว่าเราจะไม่ยอมตายแน่นอน
มันก็จะไม่ได้ซักผ้าสักทีไง
<laughs> มันก็จะไม่ได้ออกไปสักที่ยังไงล่ะแถวนี้ก็ไม่ใช่เขาเริ่มงงแล้วล่ะเอิมน่าจะหลงทางกันหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยพี่เคนว่าเราสองคนต้องอยู่ในนี้ไปจนวันตายแน่ๆเลย
เอ้ยเขาว่าเจ้าแมงมุมเนี่ยมันหลอนมากเลยนะถ้าเป็นเจ้าคาปิบาร่าน่าจะน่ารักกว่าตั้งเยอะ
เป็นไงบ้างอ้อมเจอเบาะแสป่ะ
ยังไม่เจอเลยเดินวกไปวนมาเนี่ยยังไม่เจอสิ่งที่เราต้องการเลยนะไม่รู้ว่ามันมีห้องลับอยู่ที่แถวไหนบ้างอะเออแต่ที่แน่ๆเจอแมงมุมอีกแล้วอะ
มามาแล้วไอ้ตัวใครตัวเผื่อละครับ
มันจะเลือกใครเป็นเหยื่อก่อนเลือกพี่เคนก่อนดีไหม
ไม่ดีมั้ง
<laughs> เดี๋ยวเขาต้องรีบไปก่อนแล้วเดี๋ยวเขาทำภารกิจไม่เสร็จสิ้นนะอุ้ยนี่เราวาร์ปไปอีกห้องนึงก่อนละกันเฮ้ย ทำไมห้องนี้มันดูมืดๆยังไงก็ไม่รู้อ่ะมืดตื้อๆอ่ะห้องเจ้ามันมีกับดักอะไรหรือเปล่าเนี่ย
หรือว่าอ้อมตุเย่แล้วอ่ะทุกอย่างเลยกลายเป็นสีดำอ่ะ
ยังไม่ตุยเย่ดีมันก็แค่เป็นภาพขาวดำไม่ใช่หรอแต่ว่ามันน่าจะมีอะไรซ่อนอยู่บ้างหรือเปล่าเนี่ยเราต้องมาสืบหาเงื่อนงำแถวๆนี้ก่อนนั่นไงเขาเจอแล้วห้องลับนี้มีขวดน้ำยาจริงๆด้วยแล้วก็มีค้อนด้วยแหละ มีค้อนกับแผ่นไม้ด้วยเหรอ
เฮ้ยอันนี้หรือว่าไปตอกใส่แมงมุมอ่ะ
ไม่ใช่หรอกมั้งเขาไม่ได้ให้สู้กับแมงมุมนะเราเก็บไอเทมของมาก่อนละกันน่าจะเอาไปซ่อมแซมทางเดินได้นะแล้วกันต้องไปห้องเดิมนั้นก่อนเขาจำได้ละว่าห้องนั้นน่ะแผ่นไม้มันขาดอยู่นะ
แม่เสียดายจุงเลยน่าไปตีแมงมุมได้เนาะ
ผมถ้าตีแมงมุมได้ก็ไม่ต้องเล่นแล้วพี่เคน
<laughs> ช่วยกันลุมแมงมุมนะ
อันนั้นก็ไม่ได้เอาชีวิตรอดแล้วอันนั้นก็คือแบบแมงมุมต้องเอาชีวิตรอดนะไม่ใช่เรานะ เดี๋ยวเขาปีนขึ้นไปชั้นสองกันนะนี่ไงวางแผ่นไม้ลงไปแล้วก็หยิบขวดน้ำยามาเพิ่มได้ทั้งหมดตอนนี้ก็เก้าขวดแล้วนะ
โอ้โหย
ขาดอีกแค่หนึ่งขวดเท่านั้น
อีกอันเดียวเองว่าแต่ว่าอันสุดท้ายอยู่ไหนเนี่ย
ไม่รู้อ่ะแล้วต้องหาเพิ่มอ่ะแต่ว่าแถวๆนี้ไม่มีแล้วแหละเขาจะลองไขกุญแจสีเขียวดูเนาะ
พี่เคนรู้ว่าอ้อมมีน้ำใจขอยืมสักสามขวดดิ
เอ้ยมันต้องของใครของมันเงื่อนไขเขาเป็นแบบนั้นนะนะเราต้องหากันเองอะเนาะไม่เป็นไรพี่เคนเดี๋ยวเขานำล่องไปก่อนเขาล่วงหน้าไปก่อนนะเพราะว่าตอนนี้เขารู้เส้นทางแล้ว
เฮ้ยเจอขวดแล้ว
เอ้ยมีเค้กเออทำไมเข้าไม่ได้อุ้ยเหมือนมีคนผลักเลยอะเหมือนมีคนผลักใส่ไล่ส่งเลย อะดอยเหลือแค่ขวดเดียวเองอ่ะดีเนี่ยมันไม่แบบนับเวลาถ้าเกิดมันจับเวลาน่าจะหมดเวลาไปนานแล้วล่ะ
บอกแล้วว่ามันอยู่ในพุงแมงมุมอ่ะ
มานี่แล้วพี่เคมานี่มานี่ตามเขามาเร็วมาละ
ทางไหนทางไหนไปด้วยไปด้วย
ตามเขามาเร็วนี่ไงเขาเจอขวดน้ำยาขวดที่สิบแล้ว
อ้าวเจอแล้วเหรอ
เย่เย่ตอนนี้ได้น้ำยาครบสิบขวดแล้ว
เย้ชิโอเราจะได้กลับบ้านแล้วอ้อมไปเปิดประตูแล้ว
ไปดูทางออกกันก่อนเร็วเออลากมาทำไม
เฮ้ยตามมาแล้ว
เอ้ยพามันมาด้วยทำไมเนี่ย
ก็เผื่อวันอยากกลับบ้านกับเราด้วยอ่ะ
ไม่ ไม่ต้องพามา ให้มันอยู่ที่บ้านของมันแบบนี้นี่แหละอยู่ใต้ดินน่ะดีแล้ว
ไปเร็วอ้อมจังหวะนี้แหละเราเข้าเราเข้า
โอ้โหแมงมุมทารันทูล่านี่ตัวใหญ่มากเลยนะใหญ่กว่าเราอีกนะเนี่ย
วิ่งวิ่ง อย่าหันไปมองข้างหลังนะมันตามมาแล้ว
มันตามเราไม่ทันหรอกนะนอกจากว่ามันไปดักข้างหน้าของเราอ่ะพี่เคนทางนี้นี่ไงทางออก
เย้ชโยอ้าวเฮ้ยติดเอ้ยไปด้วยดิ
ไปหาน้ำยาให้ครบสิบขวดก่อน
เอาเฮ้ยอย่าเพิ่งทิ้งกันไม่
เดี๋ยวก่อนนะทำไมมันมีหุ่นยนต์แมงมุมด้วยล่ะหรือว่ามันจะเป็นแมงมุมตัวสำรองตัวถัดไปกันแน่นะ
มันคือ chapter ที่สอง
ไม่แน่ใจเหมือนกันต้องรอดูกันต่อไปก็โอเคจ้ะวันนี้เราก็เล่นเอาชีวิตรอดจากแมงมุมยักษ์ทารันทูล่าไว้แค่นี้กันนะถ้าชอบแล้วก็อย่าลืมนะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กันฟุ้งฟิ้งด้วยนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันเยอะๆนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนละบายจ้า
บ๊ายบาย